ผู้เชี่ยวชาญโดยผู้เชี่ยวชาญแต่ตัวแปรมันยังเหมือนเดิมอยู่
อันนั้นแค่นี้ก็จบแล้ว
ตัวบ่งชี้มันเท่าเดิมอยู่ นะครับ มันคนละส่วนกันเดี๋ยว ไล่ไปเรื่อยนะครับ อันนี้คือพระเอก นี่คือหัวใจในการทำวิจัยที่เราต้องไปศึกษาดู บางคนหาตัวบ่งองค์ประกอบได้7ตัว โอ้ยเหนื่อยมากเลย มันให้โทษทีหลังไง หนูจะได้7ตัวนั่นแหละค่ะ หนูหาได้แค่นี้ หนูลดไม่ได้ เอาตามนี้ ผมเหนื่อยแทนคุณนะ อนาคตข้างหน้า คุณต้องไปไล่แต่ละตัวอีกไงครับ
อืม
โอ้
ไม่ต้อง
แต่บางคนได้มาแค่3ตัว
อืม
แค่3ตัว แค่3องค์ประกอบเนี่ย มันไม่ครอบคลุมพอที่จะพัฒนาได้
อ๋อ
เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะ มันไม่สามารถจะควบคุมพัฒนาได้นะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้คือการรีวิวบทที่2นะครับ พอมองเห็นไหม
โอเคค่ะ
ก็นี่ไง เราถึงจะได้หัวข้อเร็ว แล้วก็ไปศึกษาเร็วขึ้นนะครับ
ใช้เวลา ใช้เวลานะ อ๋อเชิญ
อืม